ครูสมชาย ฮะ ทำไมครูถึงต้องทำเชื้อซอมบี้ขึ้นมาด้วยล่ะครับ ก็เพราะว่าครูชอบครูสมปองยังไงล่ะ ครูพยายามหลายวิธีเพื่อพิชิตครูสมปอง แต่ก็ไม่สำเร็จ ครูเลยลองใช้เคมีทดลองกับเจ้าหนู มีอยู่วันหนึ่งหนูทดลองหลุดไปและครูก็ถูกกัด เลยไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครูสมปองสองต่อสอง ทำอะไรไว้เจส ทำเครื่องท่องโลกอยู่นะสิ ทำไมต้องทำเครื่องท่องโลกด้วยล่ะ ก็เพราะว่าหุ่นยนต์ทำนายอนาคตบอกฉันว่าเชื้อซอมบี้ยังไม่หมดอีกห้าสิบปีข้างหน้าจะคล้ายกับปี สองพันยี่สิบสี่ แต่จะทั่วทั้งโลกเลย เชื้อยังมีอยู่และจะเติบโตขึ้น สามวันผ่านไป ในที่สุดฉันก็ทำเสร็จสักที เอาละเก็บข้าวของแล้วเราไปโลกอนาคตกันเลย ไปทำไมวะ นั่นสินั่นสิก็เพราะว่าในอนาคตยังมีเชื้อซอมบี้อยู่ละสิ พวกเราก็ต้องไปช่วยไง พร้อมกันแล้วใช่ไหม พร้อม มาถึงแล้ว เฮ้ย นั่นมัน ซอมบี้ครูสมชายและครูปรีชานี่หว่า เอาเลย เฮ้ย ทำไมปายาถอนพิษไปแล้วมันไม่กลับมาปกติวะ
ก็เพราะไวรัสซอมบี้ที่แข็งแรงแล้วยังไงล่ะ
เธอเป็นใคร เป็นใครไม่สำคัญ แต่เธอน่ารักมาก
ฉันชื่อว่าโซเฟีย เป็นนักวิจัยมือหนึ่งของโลก
เอ้ยเฮ้ยหนีก่อนไหมซอมบี้ครูสมชายและครูปรีชามาแล้วหนีหนีหนีว่าแต่เธอโสดไหมอ่ะ ขอจีบได้ปะ
ฉันโสด ฉันให้นายพูดอีกทีนะ ว่านายจะจีบฉันจริงใช่ไหม
ใช่แล้วฉันมั่นใจ หยุดจีบกันก่อนได้ไหม ซอมบี้พวกนั้นมันเติบโตที่ไหนโซเฟีย แล้วทำไมคุณถึงรอดชีวิตอยู่คนเดียวล่ะ
เชื้อมันมาเร็วมากจนพวกเราไม่ทันตั้งตัว ทุกคนเสียสละเพื่อให้ฉันรอดชีวิต แล้วพวกนายรอดมาได้ยังไง ฉันตรวจสอบแล้ว ไม่มีพวกนายอยู่ แม้แต่ที่อยู่
พูดสั้นๆนะ พวกเรามาจากอดีตในปี สองพันยี่สิบสี่
ฮะ ตอนยุคนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเลยนะ
ฉันเป็นคนสร้างสิ่งที่ทันสมัยขึ้นมาเองแหละ สิ่งสิ่งนั้นเรียกว่าเครื่องท่องโลก ว่าแต่ที่นี่ปีอะไร
ที่นี่ปี สองพันหกร้อยสิบเจ็ด หรือ คศสองพันเจ็ดสิบสี่
อย่าบอกนะว่าพวกเรามาช้าไป ป่ะพวกเรากลับไปอีกสิบปีที่แล้ว ก่อนจะกลับโซเฟียเป็นแฟนกันไหม
เป็นค่ะ
ที่นี่ปีอะไรครับ อ๋อ ที่นี่ปีสองพันหกร้อยเจ็ดนายหนุ่มเอ้ย แสดงว่าพวกเรามาถูกแล้ว ไปกันเถอะ บอลดูนี้ดิ ดูอะไรวะ นี่ใช่โซเฟียแฟนมึงเปล่าวะ กำหนดสร้างหุ่นยนต์โซเฟียนักวิจัยมือหนึ่งของโลก เริ่ม ยี่สิบ มกราคมนี้ สองพันหกร้อยเจ็ด สร้างโดยด็อกเตอร์นิกร อย่าบอกนะว่า หุ่นยนต์ที่คุยอยู่คือ เอ ไอ ไม่ใช่คน ก็ว่าอยู่ทำไมเธอแปลกๆตั้งแต่ตรวจสอบที่อยู่แหละ <laughs> ไอ้บอลมีแฟนเป็นหุ่นยนต์ <laughs> ไอ้บอลเอ้ยคบคนไม่คบไปคบหุ่นยนต์สภาพเน่าจัด สวัสดีครับ ผมด็อกเตอร์นิกรนะครับ วันนี้ผมจะมาประดิษฐ์ โอ้ยเฮ้ย ซอมบี้มันครอบร่างแล้วนี่ก้อนพวกเรา เร็วไปทดลองกันเร็วมาปราบซอมบี้ไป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 แปดชั่วโมงผ่านไปหลังจากการทดลองสามชั่วโมงต่อมาหลังจากช่วยโลกอนาคตไว้ โอ้ย เราช่วยโลกนี่มันรู้สึกว่าดีจริงๆเลย มีความสุขมาก มันได้อิ่มบุญและอิ่มใจ สาธุเอ้ย ดีใจจริงๆเลย เออไอบอล เราช่วยโลกเสร็จแล้ว มึงไปหาแฟนมึงไหม เดี๋ยวฉันช่วยเอง เดี๋ยวฉันจะปรับโหมดท้องโลกให้ไปอีกสิบปีข้างหน้า ไปหาแฟนมึงนะ แฟนหุ่นยนต์ของมึงอะ ไม่เว้ย ไม่ <laughs> ไม่ไปหาแฟนมึงเดี๋ยวแฟนมึงน้อยใจนะ แฟนหุ่นยนต์ละ <laughs> ก่อนที่จะคบใครเนี่ยมึงควรดูให้ดีนะไอ้สัส <laughs> อันนี้สอนไปในตัวนะ <laughs> มีแฟนเป็นหุ่นยนต์ <laughs> สะใจเว้ย บอกว่าไม่ไงโอ้ยเฮ้ย บอลมันไปไหนวะ มันน่าจะไปรอที่เครื่องท่องโลกนะ เพราะว่ามันอยากไปหาแฟนมัน <laughs> มีแฟนเป็นหุ่นยนต์ <laughs> ป่ะพวกเรากลับกันเถอะ ผมจับมันมาได้แล้วครับนาย ทำดีมากเยี่ยม ไอ้บอลไปไหนวะ เอ้ามันไม่ได้ไปหาแฟนมันเหรอ <laughs> แฟนที่มันเป็นหุ่นยนต์นะ <laughs> แต่ไอ้บอลมันใช้เครื่องท่องโลกไม่เป็นนะ ถ้ามันใช้แล้วเครื่องท่องโลกจะไม่อยู่สิ แต่เครื่องท่องโลกอยู่แสดงว่ามันไม่ได้มากับเรา มันยังอยู่ในโลกอนาคต เราต้องตามหาบอล
ให้ฉันช่วยตามหาไหมเพื่อน
เซนหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านั้น อืม สิ่งนั้นมันคืออะไรนะ มีสวิตช์ให้กดด้วยอ่ะ แล้วมีอะไรเรืองแสงด้วย ลองกดหน่อยแล้วกันนะ ไอ้วีมอยู่ไหนวะเพื่อนกลับเครื่องท่องโลกได้แล้วจะกลับโลกปัจจุบันแล้ว เออใช่เมื่อกี้นี้เกิดแสงประหลาดอะไรวะเห็นไหมวะเออไม่ไม่เห็นนะ